สาม สอง หนึ่ง เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Genshin Impact นะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ดนตรีเลยนะ ซึ่งผมได้ลองเล่นไปแล้วแหละด่านหนึ่ง ผมบอกเลยว่าโคตรมันเอาจริง ๆ แล้วก็เวลาตอนนี้เป็นเวลาตีห้าผมจะบอกเวลาไปทำไมงั้นเลย เพราะว่าด่านใหม่มันเปิดยังไงล่ะ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามาลองเล่นให้เออท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้นอนด้วยนะ ก็ตีห้าแล้วก็ด่านใหม่มาพอดีนะครับ มาดูกันว่าผมจะไปรอดไหมนะครับ แล้วก็สไตล์เราก็คือเราจะมาเล่นเอาคอนเทนต์กันนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเราจะไม่เลือกเล่นโหมดง่ายกันแน่นอนครับ แล้วก็ผมได้เล่นจบไปแล้วนะครับหนึ่งด่าน เดี๋ยวเราจะลองเล่นโหมดใหม่ที่เพิ่งเปิดมาตะกี้นะครับ เป็นเอ่อบทเพลงของนาฮิดะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลือกเล่นโหมด master เลยแล้วกันนะครับผม โอเคก็ไปดูกันว่าผมจะได้กี่ดาวกันนะฮะ ไปครับ รอเพลงมานะครับ มาดูกันว่าจังหวะนี้จะเดือดแค่ไหน จังหวะนี้ขอใช้สมาธิสักหน่อยแล้วกันนะครับหู มันก็ไม่รัวเท่าไหร่นะ แต่แต่มันมันเยอะครับ โอ้โห ขอใช้สมาธิแป๊บ เอาเอาเอาเริ่มมั่วซั่วแล้ว โอ้โหจบแล้วโคตรดี โอ้โห มาดูกันผมจะได้ดาวเท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห ตอนแรกคิดว่าแต่เออจะได้สักประมาณสองดาว เฮ้ย ได้สามดาวเฉย โอ้โห ถือว่าเออสนุกมากนะครับ อีเวนต์นี้ เป็นอีเวนต์ที่เออไม่ควรพลาดที่จะเล่นนะครับ แล้วก็ได้ gem เยอะด้วยนะครับผม ก็มาเล่นกันได้นะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ โอ้โห โคตรมันเอาจริงๆ ผมน่าจะนั่งเล่นหลายรอบนะแบบเนี้ย เพราะว่าเพลงดีมากครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาเล่นโหมดง่ายกันดีกว่านะครับผม มาส่วนเอ่อโหมดราชาปีศาจผมยังไม่เล่นแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเอ่อจะเก็บไว้เล่นที่หลังแล้วกันนะครับผม เพราะว่ากลัว กลัวกดไม่ทันครับผม โอเค โหมดง่ายก็น่าจะง่ายสมชื่อนะครับ ก็ชิวๆครับผม อือหือ เรียบร้อยนะฮะ ก็ใกล้จบเพลงแล้วนะผม โหมดง่ายก็ชิวๆนะ ดู combo จากด้านบนของผมก็ได้นะครับ combo แปดสิบเอ็ด ครั้งนะครับ เรียบร้อยครับผม ได้สามดาวนะครับ ผมกดพลาดไปนิดหน่อยครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่สนุกมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่ แล้วก็อีเวนต์ใหม่ที่จริงมันมีเออมันมีอะไรให้ทำอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่ก็คือผมคิดว่าอันนี้มันท้าทายดีแล้วก็น่าสนุกดีนะครับ ก็เลยหยิบขึ้นมาทำเป็นคลิปแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยล่ะ บ๊ายบายครับ ไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้า ใครที่กดติดตามขอให้ไม่หลุดเลท